โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคนไทยชาวพีบีชาวไวแบงค์ชาวอะไรสไตล์ด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นเกม Infestation Fantasy กันเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้พี่จะไปเล่นกับเทพเจ้าแห่งวงการ WarZ ตำนานแห่งวงการ WarZ นะครับก็คือ UDIE x2 นะครับคือตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ใน Discord ของทางของนนท์นะครับก็วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นกับเขานะครับเอาเซตหมื่นเพราะว่าตอนนี้ผมมีกันมีผมมีตั้มมีลูเปอร์ซีจีมีแพนด้ามีทิวแล้วก็อีกคนนึงมีทั้งหมด6คนนะครับเซตหมื่น6คนเนี่ยวันเนี้ยมีนนท์อีก7นะครับมีทั้งหมด7คนนะครับก็จะเอาหมื่นเนี่ยลงไปล่าคนในเซิร์ฟนะครับไม่รู้ว่าจะโดนล่าหรือว่าจะได้ล่านะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นเวลา 4:30แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยลงไปปุ๊บผมจะโพสต์นะครับบอกว่าเซตหมื่นเหงานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับฟอร์เดลใช่ไหมฟอร์เดลใช่ไหม
มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว
ตีกูหน่อย
ตีผมหน่อยตีผมหน่อยนนท์ตีผมหน่อย
เฮ้ยใครนะใครนะอ๋อ
เลขสองเอ้ากู
ไม่อยากยิงเพื่อนเองเหรอเหมือนใต้อย่างนี้แหละ
ไอ้ตั้มจัดเด้
ตัดก็เฮียแล้วพี่แม่งมาเป็น4คน
พวกเรามีหมื่นกี่คนอ่ะนนท์หนึ่ง
เยอะเกือบครบอ่ะ
สอง โอ้สามโอ้แล้วมันจะมีคนบวกเหรอเวลาเนี้ยเอาไหมเดี๋ยวไปบอกให้อีกคนนึงมาอีกแคนนึงมาบวกพวกเนไอ้เจ้าปะ
โอ้
แต่โหดนะบอกก่อน ไหวปะล่ะ
ตอนฟรีนะ
ผมไหวครับผมไหวครับ
ดาวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แน่ว่ะพวกนั้นก็อาจจะหิวเซ็ตคิดว่าเราไก่
ใจเย็นนะใจเย็น มันไม่มาเหรอวะ ต้องรอแป๊บนึงอ่ะต้องรอแป๊บนึงอ่ะเฮ้ยนนมันมีไก่อย่ายิงมันอย่ายิงมันสมเพศ
เบสออฟ
กูดูเลยไอ้เหี้ย ไก่เว้ยไก่ อย่ายิงมันอย่ายิงมันสมเพศมันสมเพศมัน
จะแจกใส่กับไม่ใส่มันต่างกันหรือเปล่า โอ้เดินมึงเดินล่อนกันอย่างนี้คงจะได้
ไม่มีคนบวก
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าลูเปอร์ มึงอยากเตะใครอ่ะสองคนมึงเตะเลยในใจมึงอ่ะ
อย่าพี่คิงพูดล่อตีเราด้วย
ในใจมึงอ่ะโอ้โหเตะโดนเตะโดนนะ
ใครอยากวัด
เว้ยไอ้ตีกูดิตั้มตีกูเดี๋ยวนี้ตั้มตีกูเดี๋ยวนี้ตั้มงั้นกูตาย
พี่นนท์เราเซ็ตลงมาซอยใหม่พี่
ใช่ใช่นนมีมือมีมือด่วนนนเอามาเลยนนไหว
พี่คิงฟัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันมี3คนเอง
พี่คิงฟังตั้มคิงหน้าโบนได้บอลใหญ่นั่นน่ะ กูมือพี่คิง
ตั้มใจเย็นตั้ม เฮ้ยมีใครมีช่วยไหมมีใครมีช่วยไหมอ่ะช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิลูเปอร์
ลูเปอร์อะไรครับ
นนลงมาบ้านนนลงมาบ้านลงมาบ้านถ้าไม่ลงจะหาวิธีดิส
เอาเซ็ตตามมาด้วย
เอามือลงมาหน่อยเอามือลงมาช่วยหน่อย โอ้ยชิบหายแล้วกู โอเคไอ้ตั้มกลับมาตั้มกลับมาตั้มกลับมา
มือแตกพี่คิงมือแตก
สวยสวยสวยน้อง
มือแตกยิงคิวโถ
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ทิวทุยกูจะตายไม่ใช่ทิวไม่ใช่ทิว
ไม่เมื่อกี้อะที่ทิวแตกอะทิว
กูจะตายตั้มนนช่วยหน่อยดินน
ลงแล้วลงแล้ว
ไอ้ตั้มตีนนหน่อย นนท์หน่อย
พี่คิงพี่คิงพี่คิงยิงผมทำไมเนี่ย
โอ้มึงเพชรกากอ่ะ11
กูไม่เล่น
เว้ยเอ้ยที่หายแล้วนนท์เหลือคิงคนเดียวแล้ว นนท์ดิโอ้โหทิ้งกูเลย
เดี๋ยวพี่เสียแน่กูว่า
เว้ยเอ้ยมึงดูดิ
ไปเนี่ยเราไม่เล่น
เว้ยเอ้ยกูดิ้นไม่ได้กูดิ้นไม่ได้กูพูดเลยนะเว้ยกูดิ้นไม่ได้ ไม่มีใครช่วยกูเลยสักคนเดียวเว้ยเอ้ย
ไปจ้าน
นท์ช่วยหน่อยดินนท์ทิ้งกูอย่างนี้เลย นนท์หวันเลยนนท์เชื่อคิงนนท์
เดียวไม่ใช่เหรอไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยดูดิ
เหี้ยเสียหมด
โอ้ยเรียบร้อยเหี้ยกูตาย
เมื่อกี้พี่ทิวแตก
สงสารไม่ได้
เว้ยไม่มีใครช่วยกูเลย
พี่คิงก็ตายฟรี
ตายหนึ่งตามตายหนึ่งจริงจริงจริง
มัน
โอ้ยเฮ้ยกูดิ้นไม่ได้เฮียกูพูดเลย
มี
ตั้มหมื่นเลยตั้มหมื่นลงมาช่วยหน่อยตั้มหมื่นลงมาช่วยหน่อยดิกับนนท์อ่ะได้ไหมได้ไหมไหวมันไหวมันไหวมันไหวตั้มเอาหมื่นมา
เมื่อกี้เราไม่น่ายิงกันเอง
เออตั้มอย่าพูดเอามาช่วยกูก่อนเนี่ยโหไม่มี
ไม่ฟังตั้มกูไม่มีแล้วพี่ผมไม่มี
เอ้าเมื่อกี้มึงก็เอาเซ็ตหมื่นกูลงไอ้เหี้ยตั้มตีคิงแล้วกูตีคิงแล้วกูตีคิงแล้ว
สวยสวยนนท์นี่มันต้องอย่างนี้
มา
ฮีโร่ขี่ม้าขาวกูมาแล้ว
สวยไงไอ้เหี้ย
พี่กีไม่เหมือนให้เล่นเป็นป้าพี่
มึงขอในตอนนี้ล่ะด้าเอ้ยจะตายอยู่แล้ว
พี่กูไปเป็นลูกน้องอยู่
ได้ไงได้
นนท์คิงจะตายแล้วนนท์
ยังไอ้เหี้ย
เอ้านนท์เตะคิงออกตีทำไมอ่ะ
กูรอเตะตอนนี้กูรอเตะกูรอขับช้าเนี่ย
ใช่เตะออกอะไรอ่ะ
กูรอขับช้าอย่างเดียวน
นท์ช่วยหน่อยนนท์ช่วยหน่อยดินนท์ช่วยหน่อยดิ นนท์อย่าเพิ่งมานะนนท์อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวมั่วนนท์
กูรอขับช้าอย่างเดียว
จะตายแล้วอ่ะนนท์เอ้ย
กูติดอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอพี่อยากเข้าไปอย่างนั้นเดี๋ยว
คิงโดนแล้วคิงโดนแล้วคิงโดนแล้ว คิงตายแล้วคิงตายคิงตายคิงตายเลยแม่ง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 
เอาพี่โดน
โอ้ยเหี้ยเซ็ตเหี้ยเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหมันเป็นร้อยเลย
ลงไปแคมป์ก็ได้ป่ะลงไปแคมป์หมองก็ได้ป่ะ
มันตามเราอยู่แล้ว
ซีสโมซีสโมหนึ่งก็ได้ป่ะ
อย่าพี่คิงยา
ทำไมอ่ะ
มั่วนะ
เอามันก็ต้องวัดอะไอ้เหี้ยโพสแล้วโพสแล้วซีสโม10,000อยากแตก
ใครจะหัวตี้ใครไม่ตี้เดี๋ยวกูตี้เอง
ฉันตีหน่อย
ผมตี้ผมรอเองได้ไหมตั้มจะรวมเหรอ
เฮ้ยแล้วใครตั้ง
ไอ้มีหน้าหีใครวะรับตี้ให้หมดพี่รับตี้ให้หมดผมเนี่ยลุงตู่
มือขวาลุงตู่ มาแล้วมาแล้วกูพูดเลย
ขาดใครปะเนี่ย
มันก็จบไปแล้วเกม
ไม่จริงๆถ้าเราไม่ยิงเล่นกันนะเว้ยเฮีย
เออไหวไหว
ตึกไหนเอาตึกไหน
ไม่ไหวครับไม่มีบอลเท่ากับไม่ไหวครับ
โอ้ยบอลก็อย่าพูด
กูโหลดอยู่
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยนนท์มันมาแล้วนนท์มันมาแล้วนนท์มันมาแล้วตีหน่อยตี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 มันมาแล้วดูตีไอ้บาคาร่าเนี่ยบาคาร่าพวกไอเนเชื่อกูดิ
เราขึ้นตึกดิเออนั่นไงสวยเรากูบอกเลย
ใช่มาแล้วหมื่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นตึกดิขึ้น
หมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้วเฮ้ย
หมื่นมาหมื่นมา
เราโดดไฟได้เราโดดไฟได้เราโดดไฟได้เลยนะเว้ยจริงจริงจริงโดดเลยโดดเลยเชื่อกูเอาแม่งเลย
ลงมาลงมาเอาแม่งเลย เอาแม่งเลยกูเยอะเลย
เฮ้ยโดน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 ช่วยหน่อย
ไอพี่กิงช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
โอเคโอเค
กูเยอะเยอะเยอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบาคาร่าเนี่ยเอาบาคาร่าก่อนขึ้นใหม่ จะตายจะตายจะ ตายจะตาย
เฮ้ยค้าง
ค้างคอมกากหรือเปล่าปวดน้อง
เฮ้ยกูโดนลืม
ช่วยอยู่ช่วยตามช่วยพี่ช่วยแล้ว
ไม่เป็นไร มาพ่อไอ้ควาย
ตั้งไหนตั้งไหน
เจ็บกูจะตาย
กูจูระเวงมาดิ
แล้วพวกเราไปไหนหมดวะกูงงว่ะพวกเราไปไหนหมดวะ
ไอ้เหี้ยกินตาเอ้ยไป ผมว่าเราไปข้างบนสุดดีกว่าขึ้น
ขึ้นไหมขึ้นเถอะขึ้นเถอะเชื่อกูขึ้นขึ้นชั้นห้าเหอะ
กู จะตายกูจะตาย
คุยแม่ขึ้นมา
ชนะพระรามแปดชนะพระรามแปดนี่
พระรามแปดอะไรน้องขึ้นมา
ชนะพระรามแปดชนะพระรามแปดครับ
เฮ้ย ไอ้นึกว่ามันตายกูเอากูค้าง
เอาเดี๋ยว
เอาเลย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 
กูจะแตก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 
ไอ้ยิงเลย เราไหว
ลงมาช่วยได้ลง
ไหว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 อย่าหนีอย่าหนี
ไอ้ด้าม
กู
อย่าหนี
ไอ้เวน
จะ แตกกูจะแตก
ไอ้ได้ตาย
โอ้
เว้ย
ไป
ไอ้ตั้มสวยตั้ม
มันเอากู ไม่เป็นไรกูไหว
เทพเจ้าอยู่ได้กูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูโอ๊ยเย็ดแม่กูโดน
กูยิงเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนาน
แต่มาดิแต่มาดิแต่มาดิ
กูโดนพี่ผมโดน ไปเลยไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้บิวไอ้บิวเว้ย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 บิว
มากู
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยตั้มมืดไอ้เจ็ดแม่
โหแม่งโคตรเนียเลยว่ะ
ตั้มมืดมันลุมตั้มมันลุมตั้มพี่มันลุมตั้ม
ช่วยอยู่ตั้มคิงช่วยอยู่
ไอ้เหี้ยคือตายไอ้เหี้ยคือโดนลมจะตายว่ะ
พี่ดิปั๊มยาก่อนอย่าโง่
โอ้ตายว่ะไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอ้เรียบร้อยตั้ม
นั่นไง
นนท์เดี๋ยวดิดได้ดิดเลยนน
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้เป็นคนตายเลย
นนดิดได้ดิดเลยนนเชื่อคิงเชื่อคิงดิดได้ดิดเลย
มึงจะได้เซ็ตไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ยไอ้กูสโมเป็นไงอะมึง
ใช่ เว้ยเราไอ้ด้าแตกคนแรกเลยอ่ะ
ไม่พี่
พี่ใครวิ่งไปไหนอะไอ้เหี้ยใครวิ่งไปไหนวะนะ
มันตั้งปุ๊บกูขึ้นได้กูก็
กูไม่ได้วิ่งกูกำลังมาช่วยกูตายเลย
แตกเลย
เฮ้ยมีมือแตก
พี่กาไม่รอดแน่พี่กาไม่รอดแน่พี่กาไม่รอดแน่
ว้า กูลงมาใช่ไหมมันลงมา
กูแตกแล้วไอ้เหี้ย
มาแตกหรอ
เฮ้ยกูจุกก็ลงไปชั้นล่างสุดอะ
กูแตกดีไอ้ทำอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่น่าเลยกู
เฮ้ยไม่มี
ไม่
เดินสู้อยู่
เซ็ต
ไม่ไหวบอกแล้วพี่สโมไม่ไหวหรอกครับ
มันไม่ไหวหรอกถ้าพีโนมันไม่ไหวมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วเชื่อดิ
ไม่มีใครรอดไปเหี้ยกูยังรอดอยู่นะพี่
กูก็รอดอยู่นนรอดปะ
ไอ้ตัวแก่มาช่วยกูหน่อย
พี่นนท์จะตายพี่นนท์จะตาย
เฮ้ยพี่มันไม่จูโหดจังวะเฮีย
เอาไอ้เหี้ยนนอยู่ไหนอะนนอยู่ไหนอะ
ผมอยู่หน้าตึกพี่นนท์อยู่ไหนพี่นนท์อยู่ไหน
กู ไม่ทิ้งพักพวกกูไม่ทิ้งกูมาดิไอ้เหี้ยตั้ม
พี่คิงผมอยู่หน้าตึกพี่คิง
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยได้เนียเลย
เฮ้ยมันนอนจูนี่เฮียนี่ไม่มีมาโคนะ
เออนนขนาดนนไม่มาโคเนี่ยนนกูมาแล้วนน
ไอพี่คิงกูอยู่หน้าตึกกับพี่
กูช่วยแล้วนน
ช่วยกูที
กูมาแล้วนน
ไอ้บอกกูมาแล้วพี่นนท์
กูมาแล้วนน
เออยู่ได้ป่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วยุดเด้
เอาแม่งเลยนนเนียเลยเนียเลยตายหนึ่งนนตายหนึ่ง
สัตว์ เอาสัตว์เดียว สวยสวย
กูลอยให้ได้ไหม
เฮ้ยกูจะตายพี่คิงไอ้เหี้ย
พี่นนท์สวนหัวดิพี่สวนหัวดิ
เฮ้ยมันเอากูมันเอาแต่กูมันเอาแต่กู
โอ้โหได้วะ
ถ้ากูหยุดพี่นนท์
ถ้า เขาหยุดนี่กูตายไป
จากเดิมเลย
ผมตายแน่พี่คิงผมตายแน่ไม่ไหวแล้ว
ใจไม่ต้องห่วงตามพี่ช่วยอยู่ตามพี่จกอยู่จกอะไรเวง
ไม่ไหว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 แล้ว
เจ๊งอะไรวกอยู่
พี่นนท์ต้องพี่นนท์วิ่ง
แล้ว
แต่กูรอวันหอนไอ้สัตว์มาดีแบบกู
ตายหนึ่งตั้ม
สวย สวย
พี่นนท์ลงไปช่วยเพื่อน
กูยิงใครไม่ตายร้องไว้ก่อนอะ
มันตาย
นนคิงมาผ่านต้นตีนมาแล้วนน
กูตายเหี้ย
ดิเลยละกัน
ไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเก็บกันเก็บ
แม่งกวยเซิร์ฟแม่งยังแหลกกันไป
นน นตัวใครตัวมันแล้วกันนะ
โอ้ยเหี้ย
กวยเหี้ย
แต่ว่าไม่เก็บนะ
ทำคลิปแม่น่ะมึงเอ้ย ไอ้เหี้ยเลยเหลือ3 3แข่ง
กูตายเฮียเอ้ยแม่งเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนเก่งแค่เยอะกว่าเท่านั้นแหละกูพูดตรงๆนะมึงพวกมึงแค่เยอะกว่าเหมือนเก่งเดี๋ยวกูมาเอาคืนแน่พวกไอ้เหี้ยบิวนะเดี๋ยวกูเอาคืนแน่ขอ1-1ลายตัวเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งแบบ หงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ยเทพเจ้านนท์กูมาเล่นวันแรกเสียหมื่น โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยชวนนนท์แบบไป 2-2 นะครับผมก็จะลองชวนนนท์เขาดูนะครับว่าแบบไป 2-2 กับผมหน่อยไปหาเซตอะไรอย่างงี้ไปหาเซตคืนนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ